น้องหมาเบื่ออาหาร กินยากเลือกกิน ต้องเจอนี่เลย MARIA โอ้ยแค่เห็นก็ดีใจอยากกินกันใหญ่เลยอะ นะนี่วันนี้เราเลือกให้เด็กๆเป็นตัวนี้เลยนะคะทูน่าในน้ำเกรวี่นะคะ เนื้อเน้นๆเลยทุกคนดูดิ น่ากินมากเลย เนื้อเน้นๆ เปิดออกมากลิ่นหอมมากๆเลยอุ้ยอยากแย่งหมากินได้ไหมหอมมากจริง คือแบบแล้วเด็กๆชอบมากนะคะ อาหารเปียกของ MARIA เขามีให้เลือกเยอะมากถึง 11 รสเลยนะทุกคน คือแบบเราอะก็ซื้อมาแบบหลายรสมากๆเลย แต่ว่าเนี่ยอันเนี้ยตัวที่เราให้เด็กๆกินนะคะ จะเป็นสูตรทูน่าสำหรับน้องหมาบ้านไหนที่แพ้ไก่หรือว่าไม่อยากให้ทานไก่ก็แนะนำเป็นสูตรนี้เลย ดูดีอุ้ยมัมกันใหญ่เลยอุ้ยมันกินอาหารเปียกก่อนเลยเอาดีเอายังไงอะทุกคน ใครขี้เกียจทำกับข้าวให้เด็กๆก็นี่ท็อปปิ้งด้วยอาหารเปียกไปเลยครับมัมหมดยาเยอะที่ใส่เข้าไปก็มัมหมด อร่อยมากเลยอ่ะอุ้ยเลียจนหยดสุดท้ายเลยนี่นี่นี่เอาอร่อยจะเลียซองเลยเอาไงอ่ะโอ้ยมันมุดเข้าไปในซองแล้วเอ้ยขออีกเหรอจะเอาอีกแล้วเหรอไม่พอเหรอครับอร่อยจนต้องขอเพิ่มอะครับทุกคนโอ้ยนี่ก็หาเศษกินอยู่นั่นน่ะ